สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่คลิปนะครับพิเศษประจำสัปดาห์นะครับ ในวันนี้เองนะครับ ก็มีคำถามนะครับผมจากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะที่ถามเข้ามาว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ธุรกิจนี้นะครับยังเป็นธุรกิจที่น่าสนใจไหมและยังน่าทำอยู่ไหมนะครับผมแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะครับผมสำหรับคนที่จะประกอบกิจการนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการเล่าอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับผมว่าจะต้องเตรียมการอะไรบ้างนะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยบอกเลยว่าดุมากสำหรับการทำธุรกิจทุกธุรกิจเลยนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มคุยกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีนึงว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมการทำธุรกิจนะครับจะเป็นยังไงบ้างยังน่าทำอยู่ไหมนะครับผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะจากที่เรามีโอกาสได้ไปเรียนในหลายๆหลักสูตรเนาะตั้งแต่เราจบปริญญาเอกมาเนี่ยผมก็ยังไปเรียนอยู่นะครับก็ยังไปอบรมเรียนในส่วนของคอร์สพวก ซี อี โอ Jump Start นะครับผมของกระทรวงดิจิทัลนะครับก็มีการไปเรียนอัปเดตเพิ่มเติมมาด้วยเนาะก็เลยได้เห็นเทรนด์เลยนะครับว่าการประกอบกิจการเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ายังน่าทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลอยู่ไหมและต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ สำหรับคำตอบแรกเลยเนาะว่าถามว่าธุรกิจนี้ยังน่าทำอยู่ไหมจริงๆแล้วนะครับในการทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถทำได้เรื่อยๆเพราะตราบใดที่มนุษย์นะครับผมยังมีการผลิตยังมีการกินยังมีการใช้นะครับมันก็จะมี supply พวกของเสียเนี่ยออกมาตลอดนะครับยิ่งในช่วงปัจจุบันเองเนี่ยมันก็จะมีเทรนด์นะครับผมในเรื่องของ อี เอส จี หรือ เอส ดี จี นะครับผม อี เอส จี กับ เอส ดี จี นี่ก็จะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับพวก environment พวกสิ่งแวดล้อมต่างๆนะฮะซึ่งก็เข้ามามีผลเยอะในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมก็ตามหรือเป็นเทรนด์ บี ซี จี นะครับ Bio Circular Economy เนาะของตามบ้านของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็คือมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของตัวเทรนด์ของ climate change เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับการที่มีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้เองเนี่ยก็จะเป็น awareness ที่มาช่วยกระตุ้นนะครับทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้มากขึ้น รวมถึงมีการใส่ใจเกี่ยวกับการรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เองก็เป็นปัจจัยบวกเนาะที่ทำให้ธุรกิจนี้นะครับก็ยังเป็นธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์แล้วก็ยังสามารถประกอบกิจการได้นะครับผม สำหรับในเรื่องของการเตรียมตัวต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้างแน่นอนว่าความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการคัดแยกคุณก็ต้องมีเช่น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี้ยผมก็จะยังพูดเหมือนเดิมเลยนะครับว่า ผมอยากให้ลองคัดแยกเองที่บ้านก่อนว่าเราชอบไหมเพราะบางทีเนี่ย บางอาชีพเนี่ยถ้ามันไม่ชอบมันทำไม่ได้จริงๆนะ มันจะต้องเริ่มจากในครัวเรือนก่อนเลยว่าเฮ้ยคุณลองคัดแยกขยะของคุณซิว่าคุณรังเกียจมันไหมคุณคัดแยกแล้วมันโอเคไหมแล้วพอเห็นเม็ดเงินจากมันแล้วคุณรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด เริ่มต้นต่อมาคืออาจจะลองหาร้านในพื้นที่นะครับผมลองเป็น small case เดี๋ยวนี้การทำธุรกิจเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้แบบอยู่ดีมาปึ้ม starter แบบเงินลงทุนเยอะๆเงินหลายๆล้านอย่างนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับผมนะคือเริ่มต้นเจ๊งจากในกระดาษก่อนเช่นอาจจะเริ่มทำนะครับผมในส่วนของพวกโมเดล business canvas ก่อนหรือเป็นตารางโมเดลการฝึกซ้อมการทำธุรกิจในกระดาษก่อนลองทำดูซิว่า Key Message ของคุณคืออะไร Partnership ของคุณคืออะไรรายได้มาจากไหนต้นทุนคืออะไรปัจจัยบวกโอกาสอุปสรรคต่างๆลองทำธุรกิจในกระดาษออกมาก่อนเนาะลองดูซิว่าถ้าจะทำธุรกิจเนี้ยโอกาสของคุณน่ะมันคืออะไรบ้างเช่นในพื้นที่มีอะไรบ้างหรือ connection ของคุณมีอะไรบ้างนะคุณก็ลองหาก่อนจุดอ่อนอุปสรรคมีอะไรบ้างนะครับ Partnership ของคุณมี Partnership อะไรบ้างนะอย่างเช่นผมจะประกอบกิจการกิจการนึงเนี่ยเราก็ต้องมี Partnership ก่อน หรือพูดง่ายๆว่าลองดูซิว่าเรามี partner มี network มี connection มากเพียงพอไหมที่เราจะไปประกอบกิจการนั้นๆได้ที่มันสามารถไปซื้อขายกับ partnership ของเราได้ถ้ามันยังไม่มีเลยมันเป็นศูนย์ไม่ควรเริ่มทำควรจะเริ่มจากการลองไปพบโลกภายนอกลองไปหา partnership ไปหาเพื่อนไปหา connection ไปสานเอาไว้ก่อนอย่างน้อยที่สุดมันเป็นต้นทุนที่ดีในการ starter เพราะอยู่ดีๆถ้าเกิดว่า ซื้อขยะมาเสร็จปุ๊บจะเปิดรับซื้อเลยอ่ะถามว่าใครเป็นลูกค้าเราเราก็ยังไม่รู้เลยแต่อย่างน้อยถ้าเรามี partnership ก่อนเนี่ยมีเพื่อนๆก่อนมี networking ก่อนนะครับผมหรือเราเป็นส่วนหนึ่งของ ecosystem ของบริษัทอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีเนาะ อันนี้อาจจะใช้ภาษาอังกฤษเยอะนิดนึงนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามอธิบายไว้ให้นะครับผมนะว่าแต่ละตัวมันคืออะไรบ้างนะครับ เพราะว่าในการทำธุรกิจเนี่ยอยู่ดีมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่แบบนึกจะทำก็ทำมันทำได้แต่มันจะเจ๊งเพราะยิ่งโลกยิ่งพัฒนาไปอย่าลืมนะตอนนี้นะกำลังการซื้อของคนก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมันจะได้มาเนี่ยในแต่ละสินค้ามันค่อนข้างต้องแบบหาแหล่งที่มาของมันให้ได้ค่อนข้างชัดเจนและค่อนข้างขาดนิดนึงมันก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการทำธุรกิจ เมื่อลองทำธุรกิจในกระดาษเสร็จแล้วพบว่ามันมีความเป็นไปได้เนาะสิ่งต่อมาที่อยากให้ทำก็คือ ลองเริ่มไปซื้อของจากเพื่อน ลองเอามาแกะหรือเอามาคัดแยกเอามาฉีก เอามาแยกประเภทดู แล้วก็ลองขายกับร้านในพื้นที่ก่อน เพื่อเป็นการลอง run business model ก่อนว่าเฮ้ยมัน run ได้ไหมลองเริ่มต้นจาก small case เล็ก ๆ เวลาเจ๊งมันจะได้เจ๊งไม่เยอะนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีอย่างไปลงทุนทีหนึ่งหลายๆแสนหลายๆล้านอย่างเงี้ยเวลามันขาดทุนทีมันมันเจ็บนะเพราะเดี๋ยวนี้เงินล้านหนึ่งก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากเป็น small case เริ่มต้นจากเคสเล็กๆ ลงทุนไม่เยอะความเสี่ยงต่ำแล้วค่อยๆ growth พัฒนาเติบโตขึ้นมาได้นะครับหลังจากที่เราได้มีการทำธุรกิจในกระดาษแล้วเรามี networking มี connection มากเพียงพอมีแหล่ง supply เพียงพอเริ่มต้นไปซื้อลองมาทำแล้ว สิ่งต่อมาที่เราจะต้องลองทำก็คือศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมาย อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี้ยมันค่อนข้างมีข้อกฎหมายเนี่ยเข้ามาผูกพันพัวพันเนี่ยเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทะเบียนการค้า ใบอนุญาตค้าของเก่าใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับใบรองอเนาะแล้วยังมีใบอะไรอีกอะใบโอ้ใบใบอนุญาตนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับอยากให้ลองศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนะครับว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรยังไงบ้างนะเพราะเวลาเราประกอบกิจการเนี่ยมันจะได้เป็นไปตามแม่บทกฎหมาย ศึกษาดีๆว่าการจัดวาง layout พื้นที่ทำอะไรยังไงได้บ้างนะพยายามศึกษาให้เข้มงวดเพราะธุรกิจของเก่าเองเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของกฎหมายนะครับเพราะบางทีเราซื้อของมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไปรบกวนเพื่อนบ้านก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการศึกษาเรื่องกฎหมายดีๆว่าเสียงมันดังได้ไม่เกินกี่เดซิเบลเรื่องกลิ่นจัดการอย่างไรเรื่องอะไรจัดการยังไงพยายามศึกษาให้ดีๆก่อนนะพอเราได้ในเรื่องของวิธีการทำแล้วลองทำ small case แล้วมีใบอนุญาตครบแล้ว สิ่งต่อมาที่จะต้องทำก็คือในเรื่องของบัญชี การทำธุรกิจเนี่ยบัญชีถือเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเลย เพราะตัวเลขงบการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆพี่ๆเลย เพราะบางครั้งเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหมมันเป็นคำวลีฮิตมากเลยนะ ขายดีจนมันเจ๊งอ่ะคือมันขายดีมากอ่ะมันซื้อของได้เยอะมากมันขายดีมากอะยอดมันเหมือนจะดีมากแต่มันเจ๊งทำเท่าไหร่ก็เจ๊งสำคัญที่สุดคือมันไม่มีงบการเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับงบการเงิน ถ้าเป็นสมัยก่อนในการทำธุรกิจเนี่ยของผมอะแน่นอนว่าสมัยก่อนเราความรู้น้อยเนาะเราก็จะเน้นอะไรก็ marketing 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 ซึ่งจริงๆแล้ว marketing อ่ะมันอาจจะยังไม่ใช่หัวใจหลักด้วยซ้ำหัวใจหลักของมันจริงๆคือ financial คือเรื่องของงบการเงิน ต้องดูงบการเงินดีๆ ต้นทุนรายรับรายจ่าย เพราะมันจะมีผลกับคุณตอนที่คุณจะต้องไปตั้งซื้อราคาสินค้าว่า คุณจะต้องซื้อสินค้าอะไรในราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะได้เป็นการ make sure กันได้ว่าคุณทำกิจการนี้แล้วยังมีผลกำไรมากเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณหล่อเลี้ยงครอบครัวของคุณได้นะครับ เมื่อมีในเรื่องของงบดุลเรียบร้อยแล้วสิ่งต่อมาที่จะต้องทำนะครับ ก็คือเรื่อง Marketing ค่อยมาทำ Marketing ละก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ต่างๆ เอาทำในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยโซเชียลมีเดียตอนนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้น การ spend เงินเนี่ย ROAS เนี่ยที่มันต่ำลงแล้ว ROAS นะครับผมก็คือ Return on Ad Spend นะครับก็คือการใช้เงินในเรื่องของการจับจ่ายเรื่องของ ad โฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างประหยัดขึ้นเพราะมันมี Organic เอ ไอ ด้วยนะบางทีอัลกอริทึมเนี่ยมันก็ นำส่งคอนเทนต์ของเราได้มันก็ดีนะครับทำให้เราประหยัดในเรื่องของพวกนี้ไปเยอะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้อง spend ad ค่อนข้างเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้เองไม่ต้องจ่ายมากขนาดนั้นแล้วมันมีในเรื่องของอัลกอริทึมในส่วนของออร์แกนิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ต้องไปดูเทรนด์ดูข้อมูล Data ดูข่าวสารต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับว่าในส่วนของการทำ Marketing นั้นจะทำกับใครกลุ่มไหน แล้วคอนเทนต์จะเป็นเนื้อหาประมาณไหนอย่างไร ตัวนี้ก็ต้องไปจับประเด็น point ตัวเองขึ้นมาเนาะหลังจากที่เรานะครับทำ Marketing เสร็จแล้ว เรื่องต่อมาที่เราต้องทำก็คือคนและทีมงาน เพราะช่วงแรกทีมงานมันมีไม่เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะทำงานง่ายอะไรมันก็ง่ายไปหมดถ้าคนมันไม่เยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีบุคลากรหรือมีทีมงานเยอะๆเนี่ย เช่นมีแบบ สิบ คนขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องศึกษาต่อคือเรื่องของ rule and regulation เนี่ยมันเป็นยังไง กฎหมายแรงงานเป็นยังไง ในเรื่องของการ offer benefit สวัสดิการต่างๆ เป็นอย่างไร กฎระเบียบแบบแผนของบริษัทจะเป็นอย่างไร เพราะเมื่อมันมีคนเยอะมันจะเริ่มปวดหัว มันจะต้องมีระบบนะครับ มี system เนาะเข้ามากรอบของเขาไว้จำไว้เลยนะครับว่ามูลค่าของธุรกิจนะครับเกิดขึ้นจาก สาม ประการ นั่นก็คือ skill sizing แล้วก็ system นะครับ skill ก็คือทักษะของบุคลากรของเราเนาะเราต้องทำให้เขาเติบโต ในเรื่องของไซส์ก็คือจำนวนพนักงานนะครับ ตัวนี้ก็มีผลต่อ value ของบริษัทของมูลค่าของบริษัทเนาะส่วนที่ สาม ก็คือในเรื่องของ System นะครับก็คือเรื่องระบบการบริหารจัดการของบริษัทเนาะตัวนี้จะมีผลมากๆ ต่อการประกอบกิจการนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า เองเนี่ยผมเชื่อว่าการทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างดุเดือดมากกว่านี้เนาะแล้วก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเอา Data Driven เนาะการ จัดการบริหารโดยการนำข้อมูลนะครับพยายามเก็บข้อมูลเยอะๆเนี่ยเอามาบริหารจัดการเนาะมันต้องมีเรื่องของการใช้ Data Driven นะเข้ามาในส่วนของการบริหารจัดการในเรื่องของบริษัทด้วย เพราะ ผมว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีที่น่าสนุกแล้วก็ดุเดือดมาก แล้วก็พยายามศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไว้นะครับ อย่าลืมนะ ธุรกิจเรานะ มันเหมือนมันจะใช้เทคโนโลยีต่ำแต่จริง ๆ แล้วมันสามารถเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในองค์กรมา integrate ใช้ในองค์กรได้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นต้องพยายามตามเทรนด์ของโลกเอาไว้นะครับ เพราะมันจะทำให้คุณประกอบกิจการได้ง่ายขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิ่งที่พูดมาทุกอย่างเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะประกอบธุรกิจเนาะ อันนี้สามารถ adapt ใช้ได้กับทุกหลายธุรกิจนะ เพราะจริงๆ แล้วตัวเราเนี่ยก็มีโอกาสได้บริหารหลายธุรกิจเหมือนกันเนาะ เพราะบริษัทในกลุ่มของเราเนี่ยก็มีบริษัทที่ดูแลเรื่องการตลาดด้วย มีธุรกิจรีไซเคิลด้วย มีคลินิกกายภาพด้วย แล้วเราก็ยังเป็นรับจ้างนะครับไปบริหารให้กับธุรกิจที่เป็น automobile ด้วยนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ค้าปลีกต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ผมเอาประสบการณ์ในหลาย ๆ อันเนี่ยมาเกลี่ยเกลี่ยกันดูเนี่ย dimension หรือบริบทของแต่ละธุรกิจเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมี core value ที่มันใกล้เคียงกันอยู่ก็คือในเรื่องของ skill size system นะครับก็ต้องเอามา integrate ใช้ แล้วก็การนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาประยุกต์ใช้ในบริษัทนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่กำลังอยากจะประกอบธุรกิจนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับ สู้ๆ มีอะไรมีคำถามตรงไหนสามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราจริง ๆ เบอร์โทรศัพท์ของเราเราก็พกตลอดนะครับ ก็สามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับ ถ้างั้นนะครับฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของบริษัทด้วย ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอน ก็อย่าลืมไปติดตามกันไว้ เพราะเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ